นิยายเสียง เรื่อง หงส์สีชาด ภาคหนึ่ง เล่มสอง บทที่ยี่สิบสาม ว่าแต่อีกเรื่องหนึ่งที่เกี่ยวกับเซียงเอ๋อคืออะไรหรือเพคะ ด้วยไม่ต้องการพูดถึงการสมรส การแต่งงานหรือคู่ครองในอนาคต ซื่อเซียงจึงรีบเปลี่ยนเรื่อง เด็กหญิงส่งรอยยิ้มให้กับเสด็จย่า เพื่อให้อีกฝ่ายคลายใจ ว่าเรื่องที่พระองค์เล่าไม่ได้ทำให้นางเปลี่ยนใจ พระชนนีกำลังคิดสิ่งอื่น จึงไม่ทันมองว่าหลานสาวตั้งใจเสเปลี่ยนหัวข้อสนทนา พระนางนึกแค่ว่าซื่อเซียงอาจเบื่อฟังเรื่องซ้ำๆ จึงต้องการฟังเรื่องราวถัดไป ไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอันใด แค่พบคำพยากรณ์เมื่อหลายสิบปีก่อนเท่านั้น จึงนึกถึงเจ้าขึ้นมา คำพยากรณ์สมัยที่ท่านย่ายังเป็นเทพพยากรณ์หรือ เซียงเอ๋อสามารถอ่านได้หรือไม่เจ้าคะ เทพพยากรณ์แคว้นโจวจะไม่อ่านคำพยากรณ์ที่ตนไม่ได้เป็นผู้ทำนาย หากมีผู้อื่นมาขอให้ช่วยแปล วิธีการที่จะไม่อ่านออกคือการเขียน ดังนั้นจึงต้องสามารถเขียน ตรงข้ามกับแคว้นเซี่ยที่ไม่ได้มีกฎเกณฑ์ข้อบังคับมากมายเพียงนั้น เพียงพิจดูก็ทราบว่าความก้าวหน้านั้นแตกต่างกัน พิธีการและข้อบังคับจึงไม่เหมือนกันไปด้วย มีที่เจ้าอ่านได้ และมีที่เจ้าอ่านไม่ได้ หมายความว่ามีบางส่วนของคำพยากรณ์ที่เกี่ยวข้องกับเซียงเอ๋อ และบางส่วนที่ไม่เกี่ยวข้องหรือเพคะ ยามนี้ซื่อเซียงเปลี่ยนท่านั่งมาคุกเข่าอย่างสงบข้างกายพระชนนีแทน คำพูดกำกวมของเสด็จย่าทำให้นางนึกสงสัย ไม่ทราบว่าก่อนนางเกิดจะมีคำทำนายใดที่เกี่ยวข้องกับนางได้ ที่ย่าเพิ่งออกมาก็เพราะเรื่องนี้ คิดไม่ตกว่าควรจะให้เจ้าทราบดีหรือไม่ อย่างไรเสียเรื่องเหล่านี้ควรเป็นเจ้าที่ตัดสินใจ พระชนนีไม่เคยบังคับให้ซื่อเซียงกระทำสิ่งใด พระนางมักให้หลานสาวเลือกเส้นทางที่ต้องการอยู่เสมอ เช่นการร่ายรำที่นางคิดว่ายังไม่เหมาะสมในยามนี้ พระนางก็ยินยอมเปลี่ยนแปลงเมื่อเด็กหญิงเสนอแนะเส้นทางอื่น ซื่อเซียงพบว่าท่านย่ากับพระบิดามีบางอย่างที่คล้ายกันนัก ทั้งสองพระองค์ไม่เคยพูดชัดว่าต้องการให้นางทำสิ่งใด แต่กลับสนับสนุนอยู่ห่างๆเมื่อนางเลือกก้าว ยิ่งท่านย่ากล่าวเช่นนี้ ซื่อเซียงก็ยิ่งรู้สึกสงสัยว่าความเป็นอยู่ของนางอาจมีเบื้องหลังบางอย่างที่มีเพียงท่านพ่อกับท่านย่าทราบ บางสิ่งที่เกี่ยวข้องกับกำเนิดของนางหรือ เสด็จย่ากล่าวออกมาเถิดเพคะ ไม่ว่าจะเป็นอย่างไร เซียงเอ๋อสามารถยอมรับได้ เด็กหญิงเริ่มบีบนวดท่อนขาของพระชนนีอีกครั้ง พลางช้อนสายตามองพระนาง หญิงชรายามนี้ผมขาวโพลนทั้งศีรษะ ดูผ่านกาลเวลามาเนิ่นนาน ซื่อเซียงเคยเห็นสีหน้าหนักใจของพระนางไม่มากนัก แต่ครั้งนี้อาจเรียกว่าหนักหนาที่สุด ขนาดเรื่องสงครามแคว้นโจวเสด็จย่ายังไม่เคร่งเครียดเพียงนี้ เหตุใดเรื่องที่เกี่ยวกับนางจึงดูหนักหน่วงเช่นนี้เล่า อารั่ว เพียงเจ้าของตำหนักพยักหน้า แม่นมชราก็พาเสี่ยวไปออกไป แล้วปิดประตูห้องตำรา ซื่อเซียงมองตามพระชนนีที่ลุกตรงไปปิดหน้าต่าง ก่อนจะเดินกลับมา ยามนี้ในห้องจึงเหลือเพียงแสงสว่างที่ลอดผ่านช่องไม้บนหลังคาลงมาเล็กน้อยเท่านั้น ความมืดนี้ก่อความหนักอึ้งในใจของเด็กหญิง ท่าทางคำพยากรณ์นี้จะไม่ใช่สิ่งที่ควรทราบมากเท่าไร ความลับใดเล่าที่พระชนนีเป็นผู้ถือครองโดยไม่ได้เก็บไว้ในหอพยากรณ์ของแคว้น คำทำนายนั้นย่อมเกี่ยวข้องกับราชวงศ์และอาจหมายถึงการล่มสลายของราชวงศ์ เรื่องเหล่านี้เกี่ยวกับนางด้วยหรือ ชาติกำเนิดของนางแท้จริงแล้วหนักหนาเพียงใดกัน เซียงเอ๋อถือเสียว่ากำลังฟังย่าเล่านิทานสักเรื่องก็ได้ แท้จริงแล้วนี่เป็นความผิดพลาดของการพยายามหลีกเลี่ยงชะตากรรมที่ทวยเทพประทานมาของย่าเอง หากเป็นเรื่องที่ไม่ควรฟัง เซียงเอ๋อไม่ฟังก็ได้เพคะ เมื่อทราบความหนักอึ้งจากคำพูดของเสด็จย่า ซื่อเซียงจึงรีบแจ้งต่ออีกฝ่าย ทว่าพระชนนีกลับเอื้อมมือเหี่ยวย่นมาลูบศีรษะนางเพียงแผ่วเบา เด็กเอ๋ย เจ้าจะไม่ควรฟังได้อย่างไร นี่เป็นเรื่องที่เจ้าควรฟังมากที่สุด เพื่อจะได้ตัดสินใจต่อไป เพราะเรื่องนี้เกี่ยวพันกับชะตากรรมของเจ้า แต่ตอนนั้นเซียงเอ๋อยังไม่เกิดไม่ใช่หรือเพคะ ใช่ นี่เป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน แต่ว่าเมื่อเซี่ยหวางองค์ปัจจุบัน บิดาของเจ้าถือกำเนิด ย่าได้ทำนายชะตาของเขาเอาไว้ ทว่าผลการทำนายนั้นแปลกยิ่ง เพราะไม่ได้มีเพียงชะตาของเขาเท่านั้นที่ได้รับการกล่าวถึง แต่ยังมีชะตาบุตรีของเขาปรากฏขึ้นมาด้วย นั่นไม่ใช่ ซื่อเซียงพยายามจะแย้ง แต่นางไม่รู้จะแย้งอย่างไร ด้วยทราบดีว่าพระชนนีย่อมไม่โกหกตน แท้จริงแล้วเกิดสิ่งใดขึ้นในยามนั้นกันแน่ เป็นไปได้อย่างไรที่การทำนายชะตาผู้หนึ่งกลับมีถึงสอง ทั้งสองคนนั้นยังมีความสัมพันธ์ฉันบิดากับบุตร เจ้าเคยสงสัยหรือไม่ ว่าเหตุใดเจ้าจึงชื่อเซียง คำถามนี้ทำให้เด็กหญิงอึ้งไป ไม่แปลกที่ลูกจะมีชื่อตามบรรพบุรุษ ทว่าบุตรสาวมีชื่อเดียวกับพ่อนั้นน้อยยิ่ง หากมีก็ควรซ้ำกับปู่หรือทวดที่เป็นบรรพบุรุษรุ่นก่อนหน้าสักหลายรุ่นสักหน่อย ความผิดพลาดเช่นนี้อาจเกิดขึ้นได้สำหรับชาวบ้านทั่วไปที่ไม่รู้อักษรมากน้อย ทว่ากับราชวงศ์นั้นเหมือนเป็นความผิดพลาดที่ยากชะออก แม้จะไม่มีใครกล่าว แต่ทุกคนต่างสงสัยว่าเหตุใดซื่อเซียงจึงมีนามเดียวกับเซี่ยหวาง ถามว่าสงสัยหรือไม่ คงต้องกล่าวว่าไม่มียามใดที่ไม่สงสัย ตั้งแต่ชาติก่อนกระทั่งชาตินี้ ทว่าผู้ตั้งชื่อให้นางไม่ใช่มารดาหรอกหรือ ดังนั้นซื่อเซียงจึงไม่เคยได้ตั้งคำถาม เพราะคนที่จากไปแล้วย่อมไม่สามารถให้คำตอบกับนางได้ ทว่าเมื่อพินิจจากคำกล่าวของเสด็จย่าแล้ว เรื่องนี้น่าจะมีความลับบางอย่างซ่อนอยู่ เซียงเอ๋อทราบเพียงว่าเสด็จแม่เป็นคนตั้งชื่อเซียงให้เพคะ ถูกแค่ครึ่งเดียวเท่านั้น หลินจูเป็นคนมอบชื่อแก่เจ้านั้นถูกแล้ว แม่ของเจ้าเลือกอักษรเซียงตัวนี้ให้กับเจ้า อักษรเซียงจากเซียงฮวา ที่ไม่ได้มีความหมายว่าบุปผาหอมจรุงแต่เพียงเท่านั้น เซียงฮวาที่ไม่ได้แปลว่าดอกไม้หอม เด็กหญิงเอียงคอ แม้จะกล่าวว่านางเรียนรู้อักษรมากมาย แต่ซื่อเซียงก็ไม่ได้ทราบความหมายของทุกสิ่งลึกซึ้งเพียงนั้น ชาติก่อนนางรู้อักษรน้อยนัก ชาตินี้แม้ได้เริ่มเรียน ทว่ายังไม่นับว่าเก่งกาจเพียงใด ไม่รู้ก็ไม่เป็นไร ฟังจบก่อน แล้วย่าจะให้เจ้าดู พระชนนีก้มลงมองเด็กน้อยที่ยังคงไม่หยุดบีบนวดร่างกายของพระนางด้วยความเอ็นดู ชะตาของซื่อเซียงนับว่าอาภัพกว่าผู้อื่น ตั้งแต่ยังไม่ถือกำเนิดก็มีอุปสรรคเสียแล้ว สาเหตุที่เจ้าต้องชื่อเซียง เป็นเพราะคำทำนายของบิดาเจ้า ยามนั้นพ่อเจ้าอายุหนึ่งเดือน ย่าจึงฟื้นตัวพอจะสื่อสารกับทวยเทพได้ การที่คำทำนายของคนสองคนปรากฏขึ้นบนกระดูกสัตว์ชิ้นเดียวกัน หมายความว่าสองคนนี้มีชะตาพันผูก และมีชื่อตัวเหมือนกัน นั่นคือ คนในคำทำนายจะต้องเป็นคนที่ชื่อเซียง ซึ่งเกิดในเดือนห้าเช่นเดียวกับอีกคนหนึ่ง แม้ว่าซื่อเซียงจะทราบว่าตนเกิดเดือนเดียวกับพระบิดา ทว่านางก็ยังไม่เห็นถึงความเชื่อมโยงอื่นใด ยามนั้นย่าเองก็ยังเด็กนัก จึงไม่รู้ว่าคำทำนายที่ออกมาคู่กันหมายถึงสิ่งใด แต่เพราะเกรงว่าคำทำนายจะเป็นจริง ท่านปู่ของเจ้า จักรพรรดิในเวลานั้น จึงเสาะหาเด็กที่มีนามว่าเซียง ซึ่งเกิดเดือนห้าไปทั่วทั้งแคว้น เด็กเหล่านั้นสุดท้ายก็ถูกฝังร่างลงในสุสานทางตะวันออกของเมืองหลวงนี่เอง ดวงตาของพระชนนีราแสง เมื่อนึกถึงความหลังครั้งเก่า ความผิดพลาดอันยาวนานตลอดหลายสิบปี เกาะกุมหัวใจของพระนางจนเย็นชา บนที่สูงของแคว้นเซี่ย เต็มไปด้วยเลือดเนื้อของประชาที่แลกมา เสด็จย่า ซื่อเซียงบีบมือของพระชนนีแน่น ผู้เป็นมารดาจะไม่รู้สึกใดเลยหรือ ยามต้องมองเด็กทั้งหลายถูกพรากจากอ้อมอก เพียงเพราะหนึ่งคำทำนายที่ไม่ชัดแจ้ง ไม่ว่าคำทำนายนั้นจะเป็นอย่างไร การแสดงออกของเซี่ยวหวังในยามนั้นดูรุนแรงยิ่ง แม้ว่าพระชนนีจะไม่ได้กล่าวออกมา ทว่าซื่อเซียงพอแจ้งชัดว่าคงถึงขั้นล่มแคว้นจริงๆ ซื่อเซียงเองก็เคยถูกมองว่าเป็นสตรีล่มแคว้น นางจึงทราบดีว่าผลลัพธ์ของคำทำนายนั้นร้ายแรงเพียงใด หากไม่สิ้นใจก็แค่ตายทั้งเป็น กว่าจะรู้ก็สายเกินไปแล้ว ความหลังมีทั้งที่น่าจดจำและที่ต้องการจะลืม ทว่าความผิดพลาดทั้งหลายล้วนแต่ทำให้ผู้คนมีชีวิต จนก่อเกิดเป็นตัวตนในเวลาต่อมา วิธีแก้ที่เหมาะสมคือเรียนรู้อดีต แล้วสร้างปัจจุบันให้ดีกว่าเดิม ย่าได้ส่งจดหมายไปสอบถามพระเชษฐาของย่าว่าเหตุใดจึงเป็นเช่นนี้ จากนั้นจึงได้รับคำตอบว่าชะตาของผู้ที่ปรากฏอยู่บนกระดูกแผ่นเดียวกันนั้นไม่ใช่ผู้อื่น แต่ต้องมีความเกี่ยวพันทางสายเลือด ดังนั้นหลังทราบความจริงข้อนี้ ท่านปู่ของเจ้าจึงตัดบิดาของเจ้าออกจากทายาทผู้สืบราชบัลลังก์ และต้องการบังคับให้เขาครองตัวไปตลอดชีวิต ที่แท้ นี่อาจจะเป็นเหตุผลที่พระบิดาต้องกระทำอย่างอุกอาจเพียงนั้น ชะตาของคนผู้หนึ่ง ใช่ผู้อื่นสามารถขีดเส้นให้ได้หรือ เพียงได้ยินซื่อเซียงยังเจ็บปวดแทน พระบิดายามนั้นจะต้องรู้สึกเช่นไร เมื่อได้ทราบว่าที่บิดามารดาขีดเส้นทางให้พระองค์ เป็นเพราะไม่ต้องการให้พระองค์กำเนิดบุตรสาว ซึ่งจะกลายเป็นสตรีล่มแคว้น แต่ความรักหนุ่มสาวใช่ห้ามได้หรือ ยิ่งห้ามเพียงใด พ่อเจ้าก็ยิ่งดื้อรั้น ชะตาแต่เดิมของเขาก็เป็นชะตามังกรอยู่แล้ว ปู่ของเจ้ากับย่ายังพยายามจะแก้ดวงชะตาที่เทพประทานมา นั่นนับว่าเป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่ในชีวิตของเราทั้งคู่ เราต้องการรักษาแคว้น แต่เรากลับหลงลืมลูกของตน น้ำเสียงของพระชนนียามนี้แสนเศร้า ดวงตาของพระนางไม่ได้มองซื่อเซียงผู้เป็นหลาน แต่ราวกับกำลังมองซื่อเซียงผู้เป็นลูก สุดท้ายบิดาเจ้าก็แต่งกับหลินจูจนได้ เดิมทีทุกคนต่างก็วางใจ ด้วยพี่ของเจ้าทั้งหมด ไม่มีผู้ใดเกิดเดือนห้า ทว่าเซียงเอ๋อ เพราะเจ้าคลอดก่อนกำหนด ทั้งที่เจ้าควรเกิดเดือนหก แต่ว่ามารดาเจ้าทนไม่ไหว ในวันที่เจ้าเกิดมา คำทำนายเดิมก็ปรากฏอีกครั้ง คราวนี้ชัดเจนยิ่งขึ้น เพราะในคำทำนายระบุไว้ชัด ว่าเด็กที่เกิดเดือนห้าจะต้องเป็นพระธิดาของเซี่ยหวางผู้นี้ และคนผู้นั้นก็คือเจ้า เด็กหญิงรับรู้ได้จากการตัดบทของพระชนนี ว่าแท้จริงเบื้องหลังการเปลี่ยนผ่านอำนาจจากพระเชษฐาของท่านพ่อ หรือท่านลุงของนาง คงมีบางสิ่งมากกว่านี้ ฉากการละเลงโลหิตของพี่น้องสายเลือดเดียวกัน คงมีความลับซุกซ่อนอยู่ แต่ยังไม่ถึงเวลาที่ซื่อเซียงจะต้องรู้ เสด็จย่าจึงไม่กล่าวออก เช่นเดียวกับเบื้องหลังที่ทำให้มารดาต้องคลอดนางก่อนกำหนด ซื่อเซียงไม่คิดจะซักถาม เพราะเชื่อว่าสักวันหนึ่งนางจะต้องได้ทราบในสิ่งที่ต้องการ เช่นในวันนี้ที่ได้ทราบถึงความจริงเบื้องหลังการวางนางไว้ไม่ใกล้ไม่ไกลของพระบิดา ยิ่งรู้มากขึ้น นางก็ยิ่งไม่สามารถตัดสินว่าความไม่รู้ในชาติก่อนกับความรู้ในชาตินี้อย่างไหนดีกว่ากัน ในกำแพงสูงของพระราชวังแห่งนี้ ทุกคนล้วนแต่เจ็บปวด พระอัยกากับพระอัยยิการวดร้าวที่จะต้องทนมองหลานซึ่งยังไม่เกิดทำลายแคว้น พระบิดาทรมานที่ถูกบุพการีชี้นำในทางที่พระองค์ไม่ต้องการ ณ ตอนนี้พระชนนีโจก็ยังคงระทมกับการกระทำอันผิดพลาดของตน ซื่อเซียงเองก็เคยเจ็บปวดกับความไม่รู้ ทว่ายามนี้เมื่อได้รู้กลับพานพบความปวดร้าวอีกสายเสียดขึ้นมาแทน ครอบครัวซึ่งแบกรับความหนักหน่วงของสิ่งที่เรียกว่าแผ่นดินเอาไว้ มีประชาชนเทินอยู่บนบ่า จะใช้ชีวิตอย่างสบายใจได้อย่างไร เมื่อถูกลิขิตให้ถือกำเนิด บัลลังก์ทองตรงหน้าก็พันธนาไม่ให้หลีกหนี เสด็จย่าเพคะ คำทำนายที่ว่านั่น รอให้เจ้าของตำหนักรำลึกความหลังอันยาวนานสักพัก ซื่อเซียงจึงค่อยเปิดปาก พระชนนีพยักหน้าไปยังลังไม้ใหญ่ที่นางเพิ่งสังเกต นั่นเป็นคำพยากรณ์สุดท้ายที่ย่าได้ทำนาย เป็นคำพยากรณ์เมื่อเจ้าถือกำเนิด ประโยคอันแสนสั้นบอกซื่อเซียงว่าแท้จริงแล้ว ไม่ใช่เซี่ยหวางที่บีบคั้นพระชนนีให้ก้าวลงจากหอพยากรณ์ แต่เป็นเสด็จย่าเองต่างหากที่ต้องการวางมือ เพราะคำทำนายที่ปรากฏพร้อมกับการถือกำเนิดของซื่อเซียง ได้ย้อนกลับไปสะกิดรอยแผลเก่าของพระนางให้เปิดออกมา ยิ่งตอกย้ำว่าการพยายามขัดขวางชะตาของผู้อื่นเป็นสิ่งที่ไม่สามารถทำได้ อีกทั้งพระนางยังสูญเสียมากมายจากเหตุการณ์ ซึ่งต่อเนื่องมาจากวันที่คำพยากรณ์ของพระบิดาได้อ่านออก ต้องการอ่านหรือไม่ เจ้าเป็นผู้เลือก แม้เสด็จย่าจะพูดเช่นนั้น แต่เด็กหญิงจะยังมีทางเลือกอื่นใด นางไม่ใช่ตัดสินใจไปแล้วหรือ เช่นนั้นจึงมีทางเลือกเดียวที่เหลืออยู่ คือต้องมุ่งต่อไปเท่านั้น ซื่อเซียงก้าวไปหยิบลังไม้มาถือเอาไว้ จากนั้นก็วางลงตรงบริเวณที่มีช่องแสงส่อง มือของนางสั่นเล็กน้อย ยามใช้แรงงัดเอาฝาด้านบนออก ฝุ่นที่เคยจับหนาเพิ่งถูกเช็ดออกไปไม่นาน จึงยังเหลือคราบเก่าบางเบา เด็กหญิงหลับตาลงเพื่อทำใจ นางสูดลมหายใจ จากนั้นจึงเอื้อมมือลงไปหยิบเอากะโหลกศีรษะกวางออกมา อาจเพราะกาลเวลาทำให้เขากวางหักลงจนร่วงอยู่ด้านล่าง ซื่อเซียงจึงเอื้อมไปหยิบชิ้นส่วนทั้งหมดมาวาง มีหนึ่งกะโหลกกับสองเขาที่หักออกจากกัน จากนั้นนางจึงค่อยๆอ่านอักษรที่เลือนรางอีกที หากไม่ใช่ว่าในอนาคตนางเคยอ่านกระดูกทำนายที่ผ่านกาลเวลามามากกว่า สามพัน ปีมาก่อน เวลานี้คงยากที่นางจะสามารถถอดอักษรอันเลือนรางออกมาได้ มือหนึ่งจรดพู่กัน มือหนึ่งไล้ผ่านตรวจสอบ สองตาสลับมอง เมื่อแปลอักษรทั้งหมดออก น้ำตาของนางพลันไหลริน ที่แท้ ชะตาชีวิตของนางก็ถูกกำหนดให้เป็นเช่นนี้มาตั้งแต่ต้น บุตรีผู้เกิดเดือนห้า จะเลือกสามเส้นทางอันยิ่งใหญ่ หนึ่งโค่นล้มบัลลังก์อันเกรียงไกร เพื่อมอบให้คนรักผู้ภักดี สองทิ่มหอกแทงทวยราษฎร์ทุกหมู่เหล่า ชนทุกเผ่าล้วนดับมลายสิ้น สามพยากรณ์ทำนายให้ป่ายปีน มอบชีวินพาประชาผ่านพ้นภัย หากเลือกสามนางจะผ่านด่านพิฆาต อุปสรรคทุกทางล้วนข้องเกี่ยว รวมกันเป็นเส้นทางเพียงหนึ่งเดียว ทางหนึ่งเส้นผ่านทุกด่านต้องข้ามไป หากชื่นชอบนิยายเสียงเรื่องนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง FengSha Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ